ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับผู้ชมสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่ให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วมนะกับการที่ได้ดูแลช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับซึ่งเป็นรายการที่ให้ชาวมือบนนะฮะได้พบกับชนชาวมือล่างนะครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาที่ ถนนสุวินทวงศ์28นะแยก17นะซึ่งตรงนี้ ทาง คนชุมชนก็จะเรียกกันว่าคลองสี่วังเล็กนะครับซึ่ง พาผู้ชมมาพบกับครอบครัวที่ หญิงม่ายมีลูกถึง6คนนะแล้วก็ยัง เล็กๆนะฮะไล่เรียงกันนะตั้งแต่คนโตถึงคนเล็กเนี่ยนะยังอยู่ในช่วงวัยที่ ยังต้องดูแลยังต้องฟูมฟักกันนะแต่ที่สำคัญก็คือ เธอจะอยู่ดูแลลูกได้อย่างไรในเมื่อสามีเสียชีวิตไปแล้ว แล้วเธออยู่อาศัยกับใครยังไงนะเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปพบกับครอบครัวนี้ครอบครัวพาวิไลนะซึ่งเจ้าของ ครอบครัวนี้นะที่ต้องดูแลเด็ก6คนเนี่ยนะเดี๋ยวจะได้ให้เขาได้พูดคุยกับผู้ชมได้รับทราบเรื่องราวของเขานะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมมาอยู่ที่ บ้านเลขที่14นะซึ่งอยู่ที่สุวินทวงศ์28 แยก17นะซึ่งมี คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะหลายชีวิตด้วยกันนะแต่ว่าวันนี้จะมาโฟกัสกันที่เจ้าของเรื่องนะฮะก็คือหญิงม่ายแล้วก็เด็กกำพร้านะก็อยากให้เจ้าของบ้านนะคุณ รอเฟียนะได้ให้สลามกับผู้ชมก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ก็คงจะให้ได้ เล่าหน้าถึงชีวิตตอนที่สามีมีชีวิตอยู่เนี่ยทำอะไรกันยังไง
ก็คือขายพวงมาลัยค่ะ
เมีย ทั้งคู่เลยหรือว่าเราเขาคนเดียวหรือว่า
เขาคนเดียวค่ะ
อ๋อขายพวงมาลัยที่ไหนยังไง
คือขายพวงมาลัยที่การไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ
สี่แยกการไฟฟ้าเนี่ยค่ะ
สี่แยกการไฟฟ้ามีนบุรีใช่ไหมอ๋อก็คือเดินขายตามสี่แยกที่เห็นกันทั่วไปงั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยเวลาที่เขาต้องขายของขายพวกนั้น
ก็คือ 6 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นค่ะ
อ๋อ6 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น
ก็เลิก ใช่ค่ะ
รายได้ประมาณเท่าไหร่
รายได้ก็ประมาณ300ค่ะ
300นะ อืมอันนี้
หั กค่าอะไรแล้วก็เหลือกำไรอยู่300
อันนี้เราต้องทำเองหรือว่าเราไปรับเขา
หนูทำเองค่ะ
ทำเองอ๋อเราก็คือเป็นคนร้อยแล้วก็ให้สามีไปขายนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
300ตอนนั้น คือว่ารายได้เราพอจุนเจือครอบครัวได้แค่ไหนยังไง
ก็มันก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ
ไม่เยอะนะ
กินจัวมันไม่พอใช้จ่ายเนี่ยค่ะ
อืมไม่พอนะ อืมแต่ว่าตอนนั้นก็คือเท่ากับว่าช่วยกันเราเป็นคนทำเขาเป็นคนขายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยพอจะเล่าได้ไหมว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรเขาถึงเสียชีวิต
คือที่เขาเสียชีวิตเพราะว่า เขาแบบว่า ยังไงอะ คือเขาแบบทำงานทุกวันทุกวันเนี้ยเขาไม่มีเวลาพักผ่อน
อ๋อไม่มีน้ำผ่อน
ไม่มีเวลาพักแล้วก็ เขาก็เดินทุกวันแบบเขาก็ต้องออกเช้าออกเย็นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
คือทำให้ได้แบบเงินเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอนั้นเขาก็แบบวูบไปแล้วก็แบบเหมือนกับว่าระบบหัวใจล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้เป็นโรคอะไรมาก่อน
ใช่ค่ะเขาคือเขาแข็งแรงมาก
อ๋อ
เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก่อนเลย
ก็อยู่ดีๆก็เหมือนวูบไปเลย
ใช่ค่ะเขาแบบ เหมือนกับว่าเขาต้องเดินขายของทุกวันอะไรเงี้ยไม่มีเวลาพัก
เสียชีวิตกระทันหัน อืม
เพราะก็ออกทั้งเช้าแบบออกเช้าเย็นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาก็เหนื่อย
หลังจากสามีเสียชีวิตเนี่ย เราคิดว่าเราจะต้องดูแลลูกยังไง
ก็คือก็ต้อง ดูแล
เพราะเราต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมกับการเลี้ยงลูกถึง6 คนเนี่ย
เหนื่อยมากค่ะ
อืมเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยที่สุดเนี่ย แล้วก็แบบท้อที่สุดเนี่ยช่วงไหนยังไงลองเล่านิดหนึ่ง
คือแบบ ท้อแบบว่าลูกไม่มีนมจะกินอะไรเงี้ย
อืม
แบบมันเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมาก
อืม อืม
ท้อมาก
อืม
ๆแล้วแบบ บ้านเราก็ไม่มีอย่างเงี้ย
อืม ก็คือลูกไม่มีนมกินแล้วก็ เราต้องทำยังไงอะขณะที่ลูกอยากกินนม
คือก็ ดิ้นรนหาค่ะ
อืม
หาได้แบบ50 บาทเงี้ย
อืมทำอะไรทำอะไร ที่ว่าหา
ขายของเก่า
อ๋อขายของเก่า
พาลูกไปเก็บ
อ๋อช่วยก็คือเอาลูกเนี่ยไปช่วยเดินเก็บ อืม
กล่องมั่ง เก็บขวดมั่ง
อืม อืมอืม ก็ขายก็คือเรียกว่าเหมือนว่าประทังชีวิต ชั่วคราวไปแต่ละวันแต่ละวัน
ค่ะ
อืม
แบบเราไปรับจ้างเขาร้อยพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้เยอะ บางทีก็ได้100
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่พอให้ลูกกินอะไรเงี้ย
อืม เอ๊ะร้อยพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นอาชีพ ของเราใหม่หรือว่าเป็นอาชีพตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นอะไร
ตั้งก่อนเลยค่ะ
อ๋อเราก็สืบสานกันมา
ใช่ค่ะ
คือรุ่นแม่ก็ทำกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ เมื่อกี้เราคุยกันก่อนที่จะ ถ่ายทำเนี่ยเห็นบอกว่าต้องเอาลูกระหว่างเนี้ยต้องมาอาศัยมะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาลูกไปอยู่ข้างนอกอะไรเนี่ยมันเพราะอะไรถึงยังไงลองเล่าให้หน่อยเล่าให้ฟัง
ก็คือแบบว่าลูกหนูอะ อยู่6คนครบแล้วเขาเสียงดัง
อืม
เราก็แบบว่าหลานเรามันก็ทำงาน
อืม
พี่สาวเราก็ทำงานดึก
อืม
เพราะเขาต้องร้อยพวงมาลัยตอนดึก
อ๋อ
แต่ทีนี้ว่าเขาก็ต้องหลับต้องนอนไง
อืม
หนูก็เลยต้องเอาลูกอะ ออกไปอยู่ประภาวันไปสนามเด็กเล่นเงี้ยค่ะ
ไปอยู่สนามเด็กเล่น
ใช่ค่ะพอเย็นเราก็กลับ
อืมต้องเตรียมยังไงอ่ะเช้าต้องเช้าออกไป
ก็คือก็เช้าเราก็ไป ก็ขับรถมอไซค์ค่ะไป
แล้วก็มีต้องเตรียมอาหารด้วยดิอย่างนั้นอ่ะ
ก็มีค่ะมีก็คือเตรียมอาหารด้วย
มีข้าวมีอะไรไปเสร็จ
ก็มีข้าวไปค่ะก็ทอดไข่ดาวให้ลูกกินแล้วก็ไป
อืมอืม
เงี้ยค่ะแล้วก็พอไปส่งลูกเสร็จเราก็
อืม
แบบว่า มาทอดกับข้าวให้ลูกกินแล้วเราก็เอาข้าวออกไปเอาน้ำออกไปให้ลูกเล่นอยู่ตรงนั้นเราก็ไปอยู่กับลูกด้วยค่ะ
อ๋อ ให้ลูกเล่นไป เราก็ต้องอยู่กับลูก
ใช่ค่ะ
เท่ากับช่วงนั้นเราก็ไม่ได้ทำงานแหละ ช่วงที่ทุกวันเนี้ยที่เราต้องเอาลูกไปเนี่ย
ก็คือไม่ได้ทำงาน
แล้วรายได้เราใครให้ใครช่วยยังไง
ก็มีพี่สาวช่วยด้วยก็ให้บางทีก็ให้100เงี้ยค่ะก็ไปซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้ลูก
รายได้ไหน อ๋อพี่สาว อืม อ๋อก็คือสรุปตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยก็คือไม่มีรายได้
ใช่ค่ะไม่มีรายได้อะไรเลย
รายได้ก็ไม่มี ที่อยู่จริงๆของเราก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
อืม คิดว่า ตอนเนี้ยเราท้อสุดยังตอนเนี้ย คิดว่าชีวิตเราเนี่ยสุดหรือยังว่าเอ๊ะมันเหนื่อยมาก
เหนื่อยค่ะเหนื่อยจริงๆท้อด้วยค่ะ
อืม อืม
บางวันลูกไปโรงเรียนยังไม่มีตังค์ให้ลูกไปเลย
อืม
แบบลูกเรียนมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเวลาลูกไปเรียนเนี่ย เดี๋ยวนะลองไล่ก่อนนี่ลูกคนโตอายุเท่าไหร่ตอนนี้
คนโตนี่13แล้วค่ะ
อายุ13แล้วก็ไล่ลงมาเลย10เท่าไหร่
ก็10 11ค่ะ
11 13 11แล้วก็
แล้วก็ 7ขวบ
7ขวบ
แล้วคนนู้น5ขวบ
5ขวบ
คนนู้น4ขวบคนนี้3ขวบ
3ขวบ อืม โอ้ไล่เรียงกันเลย
ค่ะ
คือเท่าที่เห็นเนี่ย ยังไม่ต้องพูดถึงการศึกษานะ แค่อาหารการกินแต่ละวันก็ใช้จ่ายเยอะพอสมควรแล้วนะ
ใช่ค่ะวันหนึ่ง
กินอย่างประหยัดนะอืม
บางวันก็ไม่มีเลย
อืม
บางวันก็ไม่มีกิน
อืม
บางทีก็ไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกกินบางทีก็อยู่กับลูกก็บอกว่าลูกมักไม่มีตังค์นะ
อืม อืมแล้วลูกเขา
ไม่มี เข้าใจค่ะ
เข้าใจใช่ไหมอ๋อก็คือ
บางวันก็เข้าใจแบบ
ไม่รบเร้าไม่อะไร
ค่ะบางวันเขาก็บอกมะเราไปเก็บของเก่าขายกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ไป
อืม
ก็ขี่มอไซค์ไปเก็บกัน
อืม
ได้บางที50 บาทก็เอามาซื้อนมให้ลูกกิน
อืมอืม เคยวางแผนไหมว่า ลูกคนนี้ นะ13แล้วเดี๋ยวจะต้องเรียน ชั้นม
ใช่
นะแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนจะอะไรยังไงเนี่ยเคย
เคย เคยคิดค่ะ
อืม
ว่าจะเอาตังค์ตรงไหนให้ลูกเรียนสูง
อืม อืม ทั้งหมด6ชีวิต7ชีวิตเรา นะ บ้านก็มีอยู่ต้องมาอาศัยแม่ซึ่งแม่ก็มีน้องๆพี่ๆอยู่กันทั้งหลายครอบครัว
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดกี่ครอบครัวเนี่ยบ้านหลัง
สองครอบครัว
รวมแล้ว 2ครอบครัวนะอ๋อก็มีพี่สาวคนที่ไม่มีครอบครัวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ทั้งหมดเท่าไหร่กี่ชีวิตเนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมดเลย
ก็สองละค่ะ สองครอบครัวก็มีบ้านนี้กับบ้านนี้
ไม่ทั้งหมดเลยกี่ชีวิตรวม ทั้ง
รวมทั้งหมดเลยก็ประมาณ
10กว่าไหม
สิบสิบ
15ถึงไหม
13 คน
13คนนะก็ต้องมาอยู่กันแออัดแบบนี้นะ แล้วก็ ถ้า ตอนเนี้ยถ้าจะถามว่าอยากจะให้คนที่เขาดูรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยอยู่เนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะช่วยเหลือเรานะอยากจะให้เขาช่วยอะไรเรามากที่สุดตอนเนี้ย
อยากจะช่วยเรื่องบ้าน
หนึ่งมาเป็นยังไงเป็นยังไงจะให้ทำยังไง เราคิดว่าเราจะทำอะไรยังไง
คืออยากจะมี คืออยากมีบ้านกับลูกอยู่กับลูก6 คนเนี่ย
ตรงไหนจะทำตรงไหน
ที่จะทำตรงข้างล่างอะค่ะตรงลานครัวค่ะ
อ๋อตรงใกล้ๆครัวของมะนะ
ค่ะ
ก็คือทำห้องเล็กๆพออยู่เฉพาะส่วนลูกเรากับตัวเราก็พอ
ใช่ ใช่ เราคือใช่คือแบบเราจะได้ไม่ต้อง ออกไปอยู่กับปาวันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่ต้องเช้าไม่ต้องพาลูกออกไปสนามเด็กเล่น
ค่ะ
เพื่อจะไปใช้ชีวิตให้คนอื่นเขาได้พักผ่อน
ค่ะ
ก็เป็นห้องเล็กๆแคบๆก็ พอนอนได้อะไรก็พอแล้ว
ใช่ คือแบบ ให้พออยู่กับลูกอะค่ะ
เคยถามช่างถามอะไรไหมว่าถ้าทำอย่างเงี้ย แบบที่เราคิดเนี่ยต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่
30,000ค่ะเขาบอกแล้ว
ประมาณ 30,000 บาทนะ
แต่หนูก็ไม่มีตังค์ที่จะทำ
ก็อินชาอัลลอฮ์นะเพราะว่า อยู่ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ
ค่ะ
พระเจ้าของเราเนี่ยจะจัดสรร ให้กับเราเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรทำที่สุดก็คือต้องละหมาดขอดุอาเยอะๆนะแล้วเผื่อเดี๋ยวผู้ชมที่เขาชมอยู่
ค่ะ
นะเขาอาจจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือเรา นะก็อินชาอัลลอฮ์นะ
ค่ะ
แล้วก็ รอเฟียเนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
33ค่ะ
33ตัวเราเองมีโรคมีอะไรไหม
ยังไม่เคยไปหาหมอค่ะ
ไม่มีโรคอะไรนะ ก็ยังแข็งแรงก็ถือว่าเราให้สุขภาพเราดีนะ
ค่ะ
แล้วก็มีหนี้สินไหมถามจริงๆมีหนี้สินเท่าไหร่
มีค่ะ ก็ ประมาณ 10,000 กว่าบาทได้ค่ะ
หนี้สินนี่มันเป็นเนื่องจากอะไรยังไง ถึงได้มี
ก็เราแบบ ยืมมาให้ลูกเนี้ยค่ะแล้วแบบบางทีก็เป็นหนี้มอไซค์ด้วย
ยืม อ๋อ
เราก็ผ่อนอยู่
อ๋อ เดี๋ยวนะยืมมาเนี่ยเรายืมจากใครยังไงเป็น
เดือนละ1,000
เขาเรียกอะไรนะ เจ้าหนี้นอกระบบอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเป็นหนี้นอกระบบด้วย
เป็นนอกระบบอ่ะแสดงว่าก็ต้องเสียดอก เยอะไหมเยอะไหมเขาคิดเยอะไหม
ก็ 20% อะค่ะ
20% เลยเหรอ อ้าวแล้วรายได้เราก็ไม่มีเราเอาที่ไหนส่งเขาอ่ะ
ก็บางทีก็เราก็ หาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือต้อง
เราก็คือเราก็ต้องเจียกไว้ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องส่งวันเท่าไหร่ตอนนี้
วันหนึ่งเหรอคะวันละ100ค่ะ
ต้องส่งวันละ100เป็นอย่างน้อย
ค่ะ
วันละ100นี่หักต้นยัง
คือก็คือรวมเลยค่ะ24 วัน
อ๋อก็คือก็คิดยอดรวมไปเลย ก็คือต้องส่งทุกวัน แล้วมีวันไหนที่เราไม่มีส่งไหม
ก็วันไหนเราไม่มีเราก็บอกว่าวันนี้หนูยังไม่มีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจ่ายเดี๋ยวหามาให้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็ดีเหมือนกันแหละเขา
ก็คือไม่ถึงกับโหดว่างั้นอ่ะอ๋อ
ไม่โหดค่ะเขาก็ใจดี
แต่ว่าพอวันนี้ไม่จ่ายพรุ่งนี้ก็ต้องกลายเป็นสองเท่า จาก100เดียวก็เป็น200ป่ะต้องอย่างนั้นป่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ก็คือพรุ่งนี้มี100ก็ให้เขา100
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็ยังอยู่ใน 24วันนั่นแหละ
คือเขา คือเขาก็แบบสงสารไง
อ๋อเขาก็เขา
แบบว่าเรามีเด็กเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าเรามีลูกเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือเขาก็เห็นใจเรานะที่เราเป็นหญิงม่ายแล้วก็มีลูกกำพร้าด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะเรามา ให้ถ่ายทำให้ผู้ชมได้ ดูกันนะแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวคาดว่านะอินชาอัลลอฮ์นะน่าจะมีผู้ชมที่ใจดีนะอยากจะร่วมช่วยเหลือเราเนี่ยถ้าเขาช่วยเหลือเราแล้วเราอยากจะบอกเขาว่าไง
ก็ ขอบคุณมากค่ะขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนเยอะๆ
อย่าตาก็รอคอยรอน ครับก็วันนี้นะ ก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตของรอเฟีย นะที่ต้องดูแลนะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ดูแลลูกกำพร้าถึง6คนเนี่ย นะกับ รายได้ไม่แน่นอนก็คือเก็บของเก่าแน่นอนที่สุดคือเก็บของเก่า มีรับจ้างอย่างอื่นไหม
ก็จะมีรับจ้างร้อยมาลัยฝั่งนู้นนะคะ
อ๋อก็มีร้อยมาลัยของอีกที่หนึ่ง
ค่ะของพี่สาวอีกคนนึงแต่ว่าเป็นพี่สาวลูกของพ่อเป็นลูกของป๋า
อ๋อ อ๋อ อ๋อลุงพ่ออ๋อ อย่างนั้นให้เป็นรายวันเลยใช่ไหม
ก็เขาก็ให้เป็นรายวันอ่ะบางทีก็ถ้าร้อยเยอะๆก็ได้วัน 200
200 บาท แต่ว่าไม่ได้มีทุกวันใช่ไหม
ไม่ได้มีทุกวันค่ะ
อ๋อ ร้อยมาลัยเนี่ยสมมติอย่างเงี้ย เราจะได้อาทิตย์หนึ่งประมาณเท่าไหร่ อย่างเงี้ยที่ว่ารับจ้างอย่างเงี้ยแน่ๆเลย แบบ
ก็ได้ บางทีก็2 วัน2 วันบางทีก็ได้100ถ้าวันนี้เขาบอกว่า
อาทิตย์
มี100ขานะก็เอาไป100ขา
อืม อืม
ก็มี5 ถุงก็ได้100ได้100 บาท
อ๋อก็ได้100 บาทอ๋อก็คือ
อาทิตย์หนึ่งมันไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ จะมาบอกว่าอาทิตย์ละ500อะไรก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อแล้วแต่แล้วแต่เราร้อยได้ยังไง
มันไม่ได้ถึง เขาไม่ได้มีแบบอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อไม่มี แล้วแต่บางวันก็ไม่มีเลย
กลางวันก็ไม่มี
I found a love.
ครับผู้ชมครับนี่ก็เป็น เศษเสี้ยวนะของ วิถีชีวิตของเขานะที่พยายามให้เขาได้เล่านะว่า เขาต้องอดทนต่อสู้กับการดูแลลูกกำพร้าถึง6 คนเนี่ย ใช้ชีวิตยังไงอะไรยังไงฮะผู้ชมก็คงได้ทราบแล้วนะว่า บ้านไม่มีอยู่นะต้องมาอาศัยมะซึ่งมะก็ ไม่ได้มีรายได้อะไรนะแล้วก็บ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเป็นบ้านในที่วากัฟของมัสยิดคลองสี่วังเล็กนะฮะ แล้วก็ต้องจัดสรรปันส่วนแบ่งกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีรายได้ที่แน่นอนนะต้องเก็บของเก่า เพราะฉะนั้นวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะอยากจะให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วมกันนะที่จะ ช่วยเหลือดูแลครอบครัวของโรเฟีย นะซึ่งเห็นนะผู้ชมเห็นแล้วนะว่าลูกเนี่ยไล่ตั้งแต่อายุ13 11เรื่อยกันนะจนกระทั่งคนเล็กเนี่ย6 ขวบหรือ5 ขวบ 5ขวบ
คนเล็กมี3 ขวบ
3 ขวบนะก็ถือว่ายัง ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะต้องอดทนอีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็ ฝากความหวังไว้กับ นะผู้ชมนะที่ได้ให้ช่วยเหลือเรื่องของการศึกษาในอนาคตต่อไปแต่ตอนนี้ที่ อยากให้ผู้ชมได้ช่วยมากที่สุดก็คือนะให้เขามีห้องเล็กๆนะจะไม่เรียกบ้านนะเรียกห้องเล็กๆซึ่งจะอาศัยแปะ ที่เล็กๆของมะอยู่เนี่ยนะเพื่อจะให้ลูกได้อยู่ในที่เป็นสัดส่วนจะได้ไม่ต้องพาตอนเช้าไม่ต้องพาออกไปสนามเด็กเล่นแล้วก็เย็นกลับ นะใช้ชีวิตเป็นแบบนี้ทุกวันนะเพราะนั้นวันนี้นะฝากผู้ชมด้วยนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมกันนะครับหากผู้ชมอยากจะ มีส่วนร่วมในการดูแลเด็กกำพร้านะครับก็ติดต่อที่สายด่วนศรัทธาชนนะ 0819308713 นะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ นะเปิดรายการจนจบรายการนะขอเองอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้โปรดให้ทุกท่านนะได้รับความดีได้รับ เนี่ยมาริสกีที่เพิ่มพูนนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับวันนี้รายการวันนี้มีคนห่วงใยคงจากลาผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็ ครอบครัวต่อไปจะเป็นครอบครัวไหนก็เดี๋ยวค่อยพบกันนะครับวันนี้จากลากันไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า